ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เสียงปรบมือต้อนรับครูจูนี่โตเกียวมิวสิคครับ หนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้ครับ จากเพลงค่ายโตเกียวมิวสิคครับ ถ่าอ้ายชาติสิมานะครับ เจ้าของเพลงครูจูนี่โตเกียวมิวสิค ฝากติดตามได้ทางช่อง YouTube ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับ
หากอ้ายบ่ได้อีหลี ชาติหน้าถ้ามี ให้น้องได้เป็นแฟนอ้าย ให้สองคนเฮาฮักกันอย่ามีวันคลาย คอยถ่าชาติสิมาเด้ออ้าย ชาตินี้หัวใจอ้ายเป็นของเขา สวัสดีค่ะ ครูจูนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ มื้อนี้มาเสียงใหญ่เลยวันนี้ เคยรักกันบ่มีวันจาง เคยนอนเคียงข้าง เคยนั่งเคียงกันกับอ้าย แต่มามื้อหนึ่งของเจ้ามาสักหัวใจ สะเซให้รักเราพาย อ้ายกลับกลายไปมีคนอื่น ยืนลุกยืนก็แทบบ่ไหว แตกสลาย หัวใจบ่ทันตั้งตัว แห่งปลื้มแห่งเศร้า ผู้ใดสิเป็นคนปัว อ้ายผัดมาสัว ในวันน้องเหลือใจ เจ้าผู้สาวเจ้า ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ บ่คิดว่าจะเป็นไปได้ หลอกกันทำไมให้แดงใจพี่ คนไหนนอแดงใจพี่ น้องมักที่นี่มันมีมันมา มา ตั้งหัวใจของเฮาจนหมด วันจนคนเกิดต้มเอเล เอเลเอเลเอเล เอมาหมุนสลาย ขอบคุณค่ะ ทั้งชาติต่อไปขอให้ฮักเฮามีจริง ให้เด็กน้องกิ่งได้เจ้านี่เด้อ ชาตินี้เสียใจบ่รักมากมายของเธอ จำความน้องเด้อ ชาติหน้าอย่าสัวเด้อ พอแล้วชาตินี้ยังมีหัวใจพอแล้ว บ่อยากได้แนวคนสัวบ่ตัวบ่ต้อง สิหามื้อหน้าชาติสิมาขอวอนยิ้มผม ยกมือขึ้นหัวพนมให้สุขสม ยามกันสองเฮา ยังฮักหัวใจค่อยเกิดขึ้น รอเธอขึ้นขอ เก่าของเขาของเก่าของเก่าเป็นของเขาแค่เพียงชาตินี้ฉันให้เป็นของอีน้องของหามือนิรักกี่ภพกี่ภาคกี่ชาติกำเนิดขอให้เกิดมาของคงอายชาตินี้บายบายขยอมแพ้ บาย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 น้องยอมแพ้
ถ้าไอซาสิมาครูจูนี่โตเกียวมิวสิคนะครับผม
ทั้งชาติต่อไปขอให้ฮักเขามีจริง ให้ได้ก็กิ่งน้ำอายคือเก่าในเด้อสัตว์นี่เสียใจเพราะรักมากมายของเธอ จำคำนอกเด้อสัตว์หน้าจะสวยเด้อพี่ พอแล้วชาตินี้ยังยีหัวใจพอแล้วไม่อยากได้นะคนสัวพอตัวผู้ทองสิหามือหน้าชาติสิมาขอดินพบยกมือขึ้นหัวพนมให้สุขสมงามกันสอง จังสีลากันนอนสักกะตือน รอบนี้จวดค่ะพี่น้องค่ะฝากผลงานก่อนเปิดยาวๆให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะได้ฟอดด้านหน้าเวที
เย้
ขอบพระคุณค่ะ เจ้าก็ว่าเป็นนกเขาไอ้คอยแน่นอนไอ
ขอบคุณครับ <laughs> นกเขาไข่มันกับป่วยคือกัน
รักเคยเสื่อมที่บึงวันนี้เหงา ใจดวงเก่าเฝ้าคอยหวังหาพี่ชายใส่จันนวลทองให้ของโคแข่งกับอายคืนนี้หายนัดไว้คือจังบ่มา ลมพัดสาพัดนากับใส่ลมเหงาให้น้องนางสาวหนอใจไปให้เววา เรืออายมีไหมเปลี่ยนใจแล้วจึงบ่มาคำสัญญาลมสาวอาย รักเคยปืมน้องบอกให้ลืมเขาให้พาเที่ยวรักเคยปืมน้องบอกให้ลืมเขาให้พาเที่ยวเลี้ยวมองผ่านหาดเขาสันสุขใจไอ้จังในพาไปไหวทำบุญเพิ่มความรักของเฮาวันเพิ่มมาเติมความซึ้งริมบึงกับแม่ไอ้สัญญาหักเทตัวเจ้าแม่สองนางขอบคุณค่ะ มาเป็นไล่ต่างทางหนาวลมหอบใจตอนนี้ไอ้อยู่ใส่ผู้ใดอีน้องเคียงข้างทำกลางลมหนาวทนไว้อย่าไปให้น้องหนาวใจคนไอเด้ออย่าตาลืมแล้วว่าสัญญาว่าหากมาจากว่าเจ้าแม่ซองนางดันใจไอ้คือ เก่าที่นอนเขาเมาที่เคยว่าอันเสือน้องยังคิดถึงอยู่ริมบึงสองเราจุดทุกขอพรวัดไอ้กลับมาคือเก่าอย่าปล่อยให้น้องเหงา นั่งเศร้าคอย หาอยู่ใส่ มันว่ารักเคยวันซึ้งมันว่ารักเคยวันซึ้งก็มาในเมืองยังคู่กันมายังไม่มีใจให้อายและซ้ำหักว่าลืมนะแต่สมไม่ลืมกูสอนแก่นนครที่เราเคยซึ้งสัญญาอยู่เบิ่งอย่าลืมเด้อสัญญาตราตึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตึง เบิ่งแก่นนคร เด้อ เฮ้ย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  โยกย้ายสายสะโพกค่ะ มา มีบอนอคนหลายใจหนาหาดนอ ป้าดมาเป็นตาสีดีไปหนาแท้พี่ สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาถึงตึงหัวใจสาวหน้าคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดเฮ สะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเป็นเคยบอกไว้ลมแบบนี้อื่นสายลมสาสายังน้อสายลมพี่นี่ กระแสลมพัดมาทีหรือดีคนคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนละอยู่เมืองนั้นแล้วนะกูบ่มาดังสัญญาใจ โทรหาไอ้ใส่ประวังจะเถื่อโทรหาไอ้ใส่ประวังจะเถื่อโหดเราเหลือแต่อย่าเลี้ยนใส่ตูจะคนหัวเอาทำให้เมาเขากองมาเลือกสิกองให้เมืองมาอยู่หน้ากับน้องใส่ลบตองเพื่อกันใจว่าหอดแล้วนะหอดยาแต่นักก็โตไอ้เบื่อเกินเมื่อวันเตือนน้องเตือนน้องพอสาว่าไปพ่อนะอาอยู่นะบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดียอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาไอ้โทรถ้าได้กระบอตี เห็นมาถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่าเมื่อถือรถคนหลายใจบอกค่อยรับสายก็หัวไผ โอ้ มา ดูที่หน้าสัญญาให้เปลี่ยนดูที่หน้าสัญญาให้เปลี่ยนใส่ลงวิญญาณไม่คงใส่ฟังแบบแม่นน้องเปลี่ยนหาใส่ลงกลางเมื่อออกพรรษาไม่ละพอสาว่าอายมีแฟนไม่บอกน้องผู้คอยอยู่นาให้ลูกไอ้สาคงมาหา บ่ได้ ใส่ลมพัดสาคนของไง คนเราใส่จึงน้องมีน้ำตา
เจ้าผู้สาวเจ้า
สัญญาฮักเอาคงลมสัญญาฮักเอาคงลมนะสิ่งลมตึงตึงพันสาอยากให้ไอ้มายืนยันไกลไกลจับมือได้บ่น้องน้องจะรอเพื่อว่าหน้าไอจะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปาก ให้อย่าปากเป็นคนใส่สาคนหลายใจดังอายบางสาคนหลายใจ ยังอาย บ้าน
ขอบพระคุณน้ำผึ้งจากคุณแม่คนสวยน้ำนะครับผมน้ำผึ้งนะครับผมจากฟาร์มผึ้ง
น้ำพึ่งแท้จากแม่เกดนะคะ
ธีรพัฒน์นะครับจากแม่เกียรติน้ำเด้อนะครับผม อ๋อเรามีเจ้ากันต่อกันแล้วกันครับ
ฝากตอนในนุ่มเฮือนก่อนค่ะ อ่อนอีละอีอีอ่อนอ่อนลงมนต์เสียงซอละเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนละเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดเพื่อสีส่งตามลมอยากได้ละอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นน้องตาลม เลิกแต่เสียงไอ้ซีซอปากลมเลิกแต่เสียงไอ้ซีซอปากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็นคนตาคนหน้ามาลงมนในพี่คนหน้ามาลงมนในพี่ก็ได้งานมาดีก็สหายสมาเหมือนกับว่าเดินนาจากนั่งยากบ่เป็นผู้ลงละห่วงนำแต่เจ้าเสาเลยบ้านคือกันน้องพี่เสาเลยบ้านคือกันน้องพี่สองหนสองปีก็สหายบ่ดังเรือหักตั้งใจเป็นไอ้หันญาติบ่เป็นมากินละของเพลงซออายคงมัดใจละอ่อนอี อเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สังสางอีไลเฮาแพ้พี่ สังสางอีไลเฮาแพ้พี่ สั่งเป็นอายสีหวานดีแท้นอ สองเอ๋ยน้องลงมนต์เสียงเจ้าอยากแย่อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเป็นเคยพี่พง เอาคนสีมาเป็นเคยพี่พง มาไว้อ่อนนอละสีซอมนอ เสียงซ้อยามนอนยามนางเสียงซ้อยามนอนยามนางมาเป็นบาดบังมายามไม่บ่สีฟังแม่พี่สีทรงตำลมฟังแม่พี่สีทรงตำลมสมหัวใจหัวรอบสมซอสิงสิง สมซอ เสียงเสียง ขัดสิมาก็มาเด้อเสด็จขัดบ่มาล่ำเด้เสียงนี่
จังสันเดียวไผบอกอยากรับงานหลาย
เออ สัมบ่มาอีกจักลอยคิวเนี่ยเสด็จสวดสวดให้กับเจ้าของจะโปกก่อนกันแล้วกันค่ะ ป้าเจ้าภาพจึงได้มาหาวตะเวียงตะเว้นแท้
<laughs> ว่าจันเพิ่นสิจ้างตั้งแต่6 โมงแลงบ่เนาะ
เออ
เออ
ข่อยก็บ่เคยถือจ้างจ้าเจอคุณพี่
เออ
จ้างหมอลำจังไดจ้างเล่น6 โมงมาสั่น
<laughs>
ก็จ้างเลยแต่3
อีแม่เป็น
ทุ่มแม่แม่ พุ่นละ3 ทุ่มพุ่นละเสียงจังสิมาฮะนี่
ครับว่าอันนี้อีแม่เพิ่นอยากเห็นพระกลางวันละกลางคืนซะเด้อยากเห็นหมอลำสิเป็นผู้จังใด
ภาค โอ้ ว่าจุนนี่นี่สีขาวบอหรือสีแหลปื้อปื้อว่าเตีย
ครับเพราะมาพอตัวแท้แล้วไปจังไหน
ยื้อบางสัน
<laughs> บ่เหนือจังไหนเนาะอากาศก็เอาเสด็จเนาะ
นะคะเอาก้อนเซ็ตไปหน้ามาหลังค่ะ10 นิ้วหน่อยๆของประกาศสาวลำจุนีโตเกียวมิวสิกกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะเจ้าบ้านของเฮาเจ้าบ้านไก่เรือนเคียงนะคะพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น เอ้าไม่ข่อยคือเป็นขาดขาดโมเมนทานสิเบิร์ดเตีย <laughs> อ่ะนะคะขึ้นมาในรอบนี้นะคะ จุนนี่พร้อมด้วยคุณน้ำอูนนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ไปทางพี่ออสนะคะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่ใจศรัทธาพร้อมด้วยแม่ต้อยนะคะ
ครับผม แม่ต้อยและก็พี่เหมียว
พร้อมด้วยแม่ต้อย
นะครับผมพร้อมด้วยทั้งคณะทีมงานเจ้าภาพนะครับผมแนมไปเบิร์ดนั่นละคนใดใส่เสื้อสีฟ้านั่นละครับเจ้าภาพสันเด
แมน แมน ขอโหลดเรา
<laughs>
ได้กินแท้ซะได้มื้อนี้
ครับผม
นะคะจ้างแบบด่วนจี
ครับ
นะคะ จุดนี้ก็บ่ได้ตั้งโตเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆบุญหลายใส่ย่าบุญหลายใส่ฮอด
ครับผม
นะคะลูกหลานทีมงานจังไดมารับใส่รับใส่พ่อแม่พี่น้องในมื้อนี้
ครับ
นะคะเอาคุณนำโอนในรอบนี้บานนี้บ่ได้มีแต่เฮาได้เท่าสิขึ้นมานี่
ผู้ใดเอียก
ห้วยคุณพี่กำนันล่ะเนาะผัวใหญ่
นครครับผลงานกลองกลำของพี่บิวจิตรชริยานะครับผมเมื่อนี้
ขออนุญาตเด้อเอียเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs>
รักเคยหวานซึ้งที่เมืองแก่นนครไอ้พาเที่ยวชมน้องยังสอนแล้วมาขอพรเจ้าแม่สองนางช่วยเป็นพยานว่าไอ้จะหาไม่มีวันจางสัญญาให้ว่าจะเคียงข้างเจ้าแม่สองนางได้โปรดรับรู้ สถานะโลกแม่ของ หู หากเขาเต็มประตู เบิดหัวใจแล้วเด้ แม่ โลกมีใจตั้งแต่ งานใหม่ปีก่อนกี่จนป่านนี้แห่งหักหลาย ละมาปีนี้เป็นอย่างไร บ่มาเที่ยวดอกงานใหม่ เบิ่งแก่นนครบ่มีชายใจสลายแล้วเด้ แม่
โอ้แห้งเด็กแห้งเสียงแห้งมาบ้านเนี่ย
เอาก็ไม่ค่อยเท่ากันเลยเตีย
<laughs> หมอลำเท่ายี่หลีอะไรเนี่ย เยอะ
เฮ้ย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  รักเคยซึ้งที่บึงวันนี้เหงา ใจดวงเก่าต้องคอยหวังหาพี่ชายแสงจันทร์นวลทองได้ของคู่เคียงกับมาคืนนี้หายนัดไว้ก็จังบ่มา ลมพัดสาพัดมากับสายลมเหงาให้น้องนางเศร้าเหงาใจปล่อยให้เววาเหลืออายมีไหมเปลี่ยนใจแล้วจึงบ่มาคำสัญญาลงสาวายลืม รักเคยเพิ่มน้องบอกให้ลืมเฮาให้พาเที่ยว รักเคยเพิ่มน้องบอกให้ลืมเฮาให้พาเที่ยวเลี้ยวมองผ่านอ่านเก่าสันสุขใจให้จังในพาไปไว้ทำบุญทุนความรักของเฮาวันเพิ่มมาเติมความสึกริมบึงกับแม่ไอสัญญาหักแท้ต่อเจ้าแม่สองนา มาเป็นไล่ตามจนหนาวลมหกใจ ตอนนี้อายอยู่ใส่ผู้ใดน้องเก่งหาทางกลางลมหนาวทนไหวจะปล่อยให้น้องหนาวใจของไอเด้อตาตาลืมแล้วบ่สัญญาว่าบ่จากว่าเจ้าแม่สองนาเดินใจอายคือเก่าที่โดดคำเบาที่เคยหวานเสือกน้องยังคิดถึงอยู่ริมบึงสองเราจุดธูปขอพรวอนให้กับฟ้าคือเก่าอย่าปล่อยให้น้องเหงานั่งเศร้าคอยอายอยู่ใส่ ท่านว่ารักเคยวันซึ้งท่านว่ารักเคยวันซึ้งกับบ้านริมบึงยังคู่กันไหมยังไม่มีใจอายได้สัมผัสไปลืมหลังแต่สมไม่ลืมผู้สองเมื่อกันนครที่เราไปสึกสัญญาโยบึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตึงบึงแก่นนครเด้อ
เชีย
อีกจัก10 ปีคอยก็สิได้เพื่อนสาวแล้วละบัดนี้
เออ
เออ
ไงท่านกันเตี่ย
เออโอ้เขาก็บ่ยอมเท่าแล้วเนาะเย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่ารอบนี้จะไปเล่นเด้งดึงนะจ๊ะขอเสียงผู้สาวอย่าใส่นอผู้สาว